เอาวันนี้ไม่เข้าเรียนเหรอ ฮะ วันนี้เข้าเรียนไหม อ๋อวันนี้หยุดเหรอลูกเหรอ หยุดเหรอ เหรอ โอ้วันนี้พี่ด้าหยุดนะครับทุกคนวันนี้หยุดเรียนหนึ่งวันนะครับนะ อ่าวันนี้ต้องหยุดเรียนหนึ่งวันเลี้ยงน้องเพราะว่าแม่ไม่อยู่ใช่ไหมลูกเหรอ เหรอ แม่ไม่อยู่พี่ด้าหยุดเรียนเลี้ยงน้องเหรอลูกเหรอ เออต้องเลี้ยงน้องนะครับวันนี้หยุดเรียนหนึ่งวันนะครับ พี่ด้าเลี้ยงน้องให้แม่ด้วยนะ ได้ไหม ได้ปะ อ่ะพูดดังๆ ได้ไหม น่ะพอบอกเลี้ยงน้องมึนเลยค่ะอ่ะเร็วๆเร็วๆบอกแม่ก่อนเร็วๆขึ้นตู้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ อ่ะได้เปล่า ได้ ได้ไหม ได้ปะ ได้ไหม มึนเลยครับมึนเลย